อ้าว หมู่เขาแล้วเบิดแล้ว เขาเก็บของแล้วเบิดแล้ว เออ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  เออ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 ตะเกาเจ้า
ทำไมฉันต้องเป็นคอนเทนต์ของเธอด้วย
ตะเกาเจ้าขึ้นแล้วตะกอนหมู่ไปตะกอนหมู่พุ่น
เมื่อมันมี มันมีแรงใจ
มันเป็นหยังมื้อนี้คือเก็บของซาแท้
เหงา
มันเหงา ตะเกาไปเก็บของฮอดซอยเขาเจ้าก็แล้วก้อนหมู่นะ
เออแล้วเหรอ
<laughs> มื้อนี้เป็นหยัง มื้อนี้เป็นหยังมื้อนี้เป็นหยังจังสากกว่าหมู่ พี่น้อง อิว <laughs> ในที่สุดฉันก็ชนะเธอจนได้
เสียใจ
ในหนึ่งวันในวันหนึ่ง
เห็นแล้ว
เธอจะมาเธอจะมาให้เหตุผลว่า ผู้สาวไม่อยู่ ผู้สาวไม่อยู่แล้วเธอก็จะมาเก็บของช้ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เหตุผล
บอเหตุผลคือไอ้ปอนชวนไปเรียน
โอ้ย
ชวนทะเลทลาย
บอแมนผู้เดียวแทนก็เอปอน เปิด เบอร์อันลอกล่างมาได้ได้ป่ะนี่โอ้ยเออเออเอา
โอ้สองสาวนี่ซ่าก็มูว่ามือนี่
เก็บแล้วแล้ว จังว่าคอยว่าคอยซาสุดในอันปัตตภีเลยได้นี่ ในใจกระลอยนี่คอยเป็นนางช้า มันไม่เกี่ยวพี่ปอนมันไม่เกี่ยวเจ้าเบิ้งห่านเขาเก็บจะสิแล้วแล้วฉากเขาก็เอาลงมาแล้ว เออ
เอาไปแล้ว
อันตรายมันอันตรายเด้อเสีย ไปแล้วพี่น้อง ไปไปต่ออุบล
ให้รับไปนอนอยู่บุญอาคารเลี้ยนบุญมันจังบริว่ารับยวน
เออ <laughs> คนเมา
น้ำรถน้ำล้อ
แล้วสิมานอนอยู่แถวนี้ย่านมันอันตรายนะมัน เฮ้ยไปแล้วเก็บของไปแล้ว นายหลาย เพิ่นว่ามันเก็บของซาเพราะว่าเพิ่นบ่มีกำลังใจเพิ่นว่า ไปให้กำลังใจแล้วแน่เหลิม <laughs>